เกิดขึ้นระหว่างความร้อนที่อยู่ด้านล่าง ความเย็นที่อยู่ด้านบน น้ำร้อนและน้ำเย็นเจอกันอ่ะดูนะคะ สังเกตดู มีตรงไหนลูก อ่า นี่แหละค่ะ เป็นไอน้ำแล้วก็จะรวมกันเห็นไหม น้ำก็จะค่อยๆรวมตัวกันเป็นหยดน้ำเห็นไหมคะ ไอน้ำก็จะหยดลงมาสังเกตดู นะคะ
What did you do? At the Amusement park.
จากกระบวนการดำเนินงานตามมาตรฐานที่ สาม ส่งผลให้โรงเรียนมีผลสำเร็จด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนี้ ผลงานดีเด่นของครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวรัชยาประจำ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศจากสพฐ นายวิษณุชัยนา รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งประเทศไทย นางธีรนุช พุกซื่อตรง นายกิติศักดิ์ประภาสัจเวช รางวัลเกียรติบัตรระดับเงิน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากสพฐ นางสาวเรียมเพ็งแจ่ม
นางสาวพรรณิภา คำแท่ง
ที่ปรึกษาบริษัทสร้างการดีระดับประถมศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก ระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จากสพฐ นายศิริสันมณีนิน และนางธีรนุชพุกซื่อตรง ครูที่ปรึกษานักเรียนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาววรางคณาเสนสม และนางสาวทัศนีชินวงศ์ ครูที่ปรึกษานักเรียนรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับประถมศึกษาตอนปลาย การประกวดโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่สี่ ระดับภาค จากสโมสรไลออนสากลภาครวม สามร้อยสิบ ประเทศไทย นางสาวปิยพรทองสิงห์ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม ด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นางเอมอร สำราญ รางวัลเกียรติบัตรครูต้นแบบ ระดับทอง อันดับสอง ประเภทครูปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
นายกิติศักดิ์ประภาสัจเวช เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น นางประภาพรไพบูลย์มั่นคง และนางสาวรัตติยารัตนอุดม ครูที่ปรึกษารางวัลชมเชย การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี นางสาวอังสุมาลินบูลเจริญ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ครูต้นแบบที่มีผลการปฏิบัติที่ดีเยี่ยม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active learning เพื่อเชิดชูเกียรติเป็นครูต้นแบบตามนโยบายจุดเน้น จากสปป.ศรีสะเกษเขตสอง นางสาวสุธาสินีสุริยา รางวัลครูต้นแบบที่มีผลการปฏิบัติที่ดีเยี่ยม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active learning เพื่อช่วยเชิดชูเกียรติเป็นครูต้นแบบตามนโยบายจุดเน้น จากสพป.ศรีสะเกษเขต สอง นางสาวเรียมเพ็งแจ่ม ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมตอบปัญหาธรรมะ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย จากจังหวัดศรีสะเกษ และผลงานครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งศิลปะหัตถกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง และเข้าร่วม สาม รายการ ซึ่งถือว่ามีพัฒนาการที่สูงขึ้น จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้ผลการประกันคุณภาพภายนอก ผลการตรวจเยี่ยมภายในสถานการณ์โควิด สิบเก้า การตรวจเยี่ยมผ่านทางระบบวิดีทัศน์อิเล็กทรอนิกส์ ระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินทั้งสามมาตรฐานอยู่ในระดับดีเยี่ยม จากการดำเนินงานการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญดังกล่าว ส่งผลต่อมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก มีกระบวนการดำเนินการพัฒนาคุณภาพของเด็กด้วยการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สู่การจัดประสบการณ์เรียนรู้ ควบคู่กับการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กทั้ง สี่ ด้าน ระดับการศึกษาปฐมวัย ซึ่งผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนที่มีอายุระหว่าง สี่ถึงหก ปี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ระดับดี การประเมินภาวะโภชนาการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรวมไม่มีภาวะทุพโภชนาการ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ พัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ พัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม พัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ ผลสัมฤทธิ์ด้านคุณภาพเด็ก ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ เจ็ด กิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะ การแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ สาม กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน การแข่งขันทักษะวิชาการศิลปะหัตถกรรมนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ภายใต้การบริหารจัดการ Smart เอ ยู พี เอส Model ทำให้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ สี่จุดสามสอง ผลการประเมินระดับชาติโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม วิชา และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละ เก้าจุดเก้าหก ผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการแข่งขันที่ได้รับเหรียญรางวัลมากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และโรงเรียนได้เป็นตัวแทนแข่งขันระดับภาคจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ กิจกรรม ผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการแข่งขันที่ได้รับเหรียญรางวัลมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด กิจกรรม เหรียญเงิน สอง กิจกรรม เหรียญทองแดง สี่ กิจกรรม และเข้าร่วม สาม กิจกรรม โดยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมคือ การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ม หนึ่ง ถึง ม สาม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ม หนึ่ง ถึง ม สาม จำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนสำเร็จการศึกษาครบทุกคนคิดเป็นร้อยละร้อย ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าร้อยละผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการประเมินด้านความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าร้อยละของผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดทุกปีการศึกษา ผลการประเมินด้านการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าร้อยละผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดทุกปีการศึกษา ผลการประเมินด้านสุขภาวะร่างกายและจิตใจสังคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม พบว่าร้อยละผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดทุกปีการศึกษา
Hello everyone, my name is Haraporn Samro. My nickname is Um. Today I would like to present about my poster. My poster about safe environment. Environment is uh, important to my life.
Good morning. This is my family tree. This is my grandfather. This is my grandmother.
เราแนะนำหนังสือใหม่
หนังสือดีที่น่าอ่าน
หนังสือเล่มไหนดี แต่นักเรียนไม่สนใจอ่าน เราก็หาวิธีทำให้เขาอยากอ่านค่ะ เราทั้งผลิตสื่อส่งเสริมการอ่าน และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลายรูปแบบ วันนี้เรามีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดีๆมานำเสนอค่ะ